เราจะเลือกนายกภายในเดือนนี้หรือรออีก10 เดือนข้างหน้าเพื่อให้สวนั้นหมดเสียง ไม่ว่าเราจะเลือกทางไหนก็ตามสุดท้ายแล้วก็ต้องเลือกอยู่ดีใช่ไหมฮะ มันก็ต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียทั้งคู่ด้วยกันทั้งนั้น เหมือนกับในหนังซูเปอร์แมน The Dark Knight นะครับที่โจ๊กเกอร์นั้นใช้ทฤษฎีที่ชื่อว่า
The trolley problem.
ทฤษฎีทางแยกศีลธรรมที่ต้องให้แบ็กแมนนั้นเลือกระหว่างช่วยคนที่เรารักหนึ่งคน หรือช่วยคนที่เราไม่รู้จัก ไม่ว่าเราจะช่วยคนไหนก็ตาม เราก็ต้องเลือกช่วยใครสักคนหนึ่งและต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องสูญเสียไป และถ้าเรามองในเรื่องของครอบครัวของเราเองนะครับในวันที่เราพร้อมทุกอย่างในเรื่องของการงานและก็เงินทองนะที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวเราได้นะเกิดวันใดวันหนึ่งนะครอบครัวของเราอาจเจ็บป่วยขึ้นมานะครับหรือแม้แต่ตัวเราเองอาจจะเจ็บป่วยขึ้นมา เราจะยอมให้คนในบ้านยอมขายธุรกิจ หรือเงินที่เรามีอยู่นะหามาได้เนี่ยเอามาช่วยรักษาเรา หรือเปล่าครับ หรือเราจะยอมให้ครอบครัวเรานั้นปล่อยให้เราตายจากไป และรักษาธุรกิจนั้น และหวังว่าธุรกิจนั้นจะเลี้ยงดูครอบครัวนั้นต่อไปได้ ไม่ว่าจะเลือกทางไหนนะครับ มันก็จะมีการเจ็บปวดและก็สูญเสียด้วยกันทั้งคู่ครับ แต่ก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะ จะดีกว่าไหมครับถ้าเรามีประกันชีวิตนะครับ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะเพิ่มทางรอดให้กับครอบครัวเราและธุรกิจของเรานั้นเติมต่อไปได้นะครับ